สมณะ เรา ภิกษุสามเณร เรา อยู่มาทุกวันนี้ ก็ได้อาศัย พวก กุลบุตรกุลธิดา อุบาสกะอุบาสิกา ทั้งหลาย ได้ อุปถัมภ์กำช่วย ยังหมู่ ภิกษุสามเณรเรา หมู่ศรัทธาทั้งหลาย ที่บำรุงเราเราอยู่ ปัจจัยอันใดที่เราก็ได้อาศัยหมู่ศรัทธา เพราะฉะนั้นหมู่ศรัทธาทั้งหลายนี่ ก็มีอุปการะอุปการะคุณต่อเรา ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าเราจะไปลืม ในหน้าที่ของ ภิกษุสามเณรเรา ที่จะ ได้กระทำแก่ คณะศรัทธาของของเรา ผู้อุปถัมภ์บำรุงเราอยู่ ศาสนาของพระพุทธเจ้ามีศรัทธา มันบ่มีภัยที่จะออกหอบอุ้ม แล้วก็ จะถูก ศาสนาอื่นมาข่มขี ที่เขาบอกข่มขีได้เพราะมีคนรักษาหลาย ต้องอาศัย เนี่ยหมู่ศรัทธาเฮาทั้งหลาย ได้มีอุปการะคุณต่อ พระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้น เราในฐานะที่เป็น สมณะ ภิกษุสามเณร เราควรทำหน้าที่ อยู่หกอย่าง หน้าที่ของเราจะทำให้แก่สถานหกอย่าง หนึ่ง นะ ให้ไม่ให้ทำความชั่ว สองให้ทำแต่ความดีแล้วก็สาม อนุเคราะห์ด้วยน้ำใจอันงาม สี่ ให้ได้ฟังสิ่งที่มายังไม่ได้ฟัง ห้า สิ่งที่ได้ฟังแล้วก็ให้ให้ได้ฟัง ซ้ำ และหก บอกหนทางสวรรค์และ มรรคผลนิพพานให้ อันนี้เป็น เป็นหน้าที่ของ ภิกษุสามเณรของเรา แต่เราจะตอบแทนนะเพื่อน เราจะต้องปฏิบัติให้ดีในที่ตามสิกขิยวัตร เวลาเมื่อไปบิณฑบาตต้อง สำรวม จะไปพอหั่นพอนี่ ไปดูหนังสือพิมพ์ไปอะไรนะเขาหั่นเขานี่ ต้องสำรวมของผ้าให้ เรียบร้อยแล้วก็ เดินสำรวม สามเณร ต้องจะไปพอหั่นพอนี่ก้มหน้า เวลาเมื่อ เพื่อนใส่บาตรก็มองดู นายแต่ในบาตร แล้วก็อยู่เนี่ยพยายามนะ สามเณรคนใดพระคนใดมาได้กินข้าวแรง อันนี้ มันเป็น มัตเป็น มัตตัญญูตา เป็นปฏิบัติที่ถูกต้อง สำรวมอินทรีย์ รักษา โภชนาหาร รู้จักประมาณในการ กินอาหาร ตั้งแต่เที่ยงแล้วไปมากิน แล้วก็ ชาคานิยานุโยคประกอบความเพียร อย่างที่ เจ้าสามเณร ที่ เมื่อเช้า ทำวัดสวดมนต์เมื่อค่ำก็วัดสวดมนต์ ชาคานิและนั่งสมาธิ อันนี้เป็นชาคานิกานุโยค ประกอบความเพียร นี่ ปฏิบัติไม่ผิด ปฏิบัติดี อย่างพระศาสนาให้เจริญ อย่างนี้ เวลาปฏิบัติ ขอให้ได้ปัจจุบันธรรม ในปริยัติว่าอาทิตานันวานปฏิกเขนะคตัง ว่า ให้ปฏิบัติ ได้ปัจจุบัน เอาปัจจุบันเป็นอารมณ์อันนี้ คือว่าว่าโดยปริยัติแล้วก็จะไปคิดถึงอดีตจะไปคิดถึงอนาคต แล้วก็แล้วไป อนาคตยังมาถึงเรื่องจะไปคิด เอาปัจจุบันเนี่ยเอาเราวันนี้เอาปัจจุบันให้ดี อันนี้เป็นปริยัติ และภาคปฏิบัตินะก็เวลาเมื่อเดินจงกรมนะ ก็ให้ได้ปัจจุบัน จะไปให้เป็นอดีตอนาคต ถ้าหากว่า เป็นอดีตอนาคตแล้ว โอ้ เดินสักหนึ่งชั่วโมงก็ไม่มีประโยชน์ ถ้าหากว่าได้ปัจจุบันเนี่ยสามเก้าอย่างพระนาคเถระ โดยเพิ่นเดินสามเก้าแล้วไปเลย เพิ่นได้บรรลุเลย เพราะเหตุใดเพราะปัจจุบันธรรม เพราะเหตุฉะนั้นเวลาเมื่อปัจจุบันนั้นอย่าได้ภาคปฏิบัติ เวลาเมื่อยังบ่ ยังบ่ยกเตื้อน่ะ จะไปว่ายกหนอ อันนี้เป็นอนาคต ยังไม่ได้ทำเตื้อว่าสิก่อน นี่เป็นอนาคต นี่อนาคตกับ อดีตนี่ เข้าใจยากนะ ก่อนที่จะ บยกเตื้อ ว่ายกหนออันนี้เป็นตัวอย่าง อิริยาบถตัวอย่าง ว่ายกเตื้อว่ายกหนอแล้วอันนี้เป็นอนาคต ทีนี้ยกแล้ว ว่า <coughs> ว่ายกหนอ อันนี้เป็นอดีต ยกแล้ว บะมา ไปมากำหนดที่หลัง เป็นอดีต ที่นี่เป็นปัจจุบันอย่างไรของยกหนอ เหยียบหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอมันได้ได้กัน นี่มันเป็นปัจจุบันในภาคปฏิบัติ อันนี้เราเพียงแต่สิบนาที ได้ประโยชน์มาก เพราะฉะนั้นขอให้ ตระหนัก ในเรื่องปัจจุบันธรรมด้วยเวลาเมื่อปฏิบัติมันจะได้ผล ถ้า คิดไปเรื่อย เท้าก็ย่างไป มาให้อยู่ที่ให้อยู่ที่ที่ติน ให้ให้อยู่ที่ติน ที่ให้สมาธิ ดีก็ มันอยู่ที่ตินนัก ถ้าว่าสมาธิบดีมันไปเดินไปกันคิดไป โอ้ มันมาอยู่กับติน ใจมาอยู่กับเนื้อกับตัว นี่ใจ ต้องอยู่พร้อมกันไป พอฝึกหัดไปอย่างนี้แหละ แล้วมันก็จะดีขึ้นดีขึ้น